ค่
<laughs> สวัสดี
สวัส
ะ
ครับน้องฟาง
ดีค่ะน้องฟรัง
สวัสดีค่ะ
นะครับเป็นยังไงบ้างนะครับสอบติดแล้วรู้สึกยังไงโล่งไหมหรือว่ายังไงบ้าง
อ๋อตอนนี้ก็โล่งค่ะชิลมากตอนนี้
ชิลมากใช่ไหม
ชิลไปหรือเปล่าคะลูก
<laughs> ก็
ไม่เนาะ
<laughs> ไม่
ไม่หรอก
เพราะว่าดูทำงานหนักเนาะ
ใช้เวลาให้คุ้มค่าไงปิด
ใช่
เออ
เทอมใช
ไหม
นะครับดีเป็นตัวอย่างที่ดีมากๆเลยเพราะว่าทำงานไปด้วยแล้วก็เรียนไปด้วยนะครับแล้วก็
่
ค่ะ
ทำได้ดีทั้งสองอย่างเลยก็คืองานก็นะครับได้รับเขาเรียกว่าอะไรได้รับ feedback ที่ดีเนาะ
เทพมากเทพ
ขอบคุณค่
สุด
มาก
ะ
ยอดสุดยอดน้องฟางก่อนที่เราพี่เข้าประเด็นเลยนะครับว่าช่วงแรกเนี่ยเรา
จริง
เลือกทำไมถึงเลือกคณะแพทย์เพราะอะไรมีเหตุผลอะไร
อ๋อได้ค่ะก็จริงๆฟังก็เหมือนแบบวัยรุ่นทั่วไปแหละที่แบบเป็นคนที่ไม่ค่อยรู้ว่าตัวเองอยากจะเข้าคณะอะไรใช่แต่ว่า จริงๆตอนเข้าขึ้นม.6 คือมันก็เริ่มเป็นช่วงที่แบบต้องเตรียมตัวแล้วอะที่แบบ
อืม
ๆค่ะลูก
คือมันต้องเตรียมตัวแล้วว่าแบบเพราะว่ามันจะสอบแล้ว
คือเพิ่งมาเตรียมตัวตอนม .6
อ๋อไม่ก่อนหน้านั้นก็
<laughs> ไม่
เรียนเรียนเรื่อยๆ
อ๋อเพียงแต่ยังไม่รู้
<laughs> ก่อนหน้านั้นก็เรียนเรื่อยๆ
เก็บ
แน่ชัด
ใช่ค่ะ
อะไรอย่างนั้นนะ
อ่า
ใช่ม.6 แต่ว่าด้วยความที่แบบอาจจะเป็นเพราะสังคมเพื่อนฟังด้วยที่แบบส่วนใหญ่ก็จะไปแนวทางนี้กันตอนแรกก็
อยากเป็นหมอกันหมดเลย
ใช่ค่ะตอนแรกก็โอเคก็เพื่อนไปลงที่ไหนก็ลงตามอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ตามตามไปก่อน
แปลว่าคุณน้องแบบว่าคบเพื่อนดีนะคะดูสังคมของพี่สิคะอยู่กับมันอย่างเงี้ยค่ะไม่มีนะคะที่เป็น
<laughs>
ก็ดีอยู่ก็ดีอยู่
แบบนี้ อ๋อล้อเล่นค่ะ
อ่า
ครับ
อ่ะแล้วไงต่อคะ
ค่ะใช่แต่ว่าพอแบบเหมือนสักพักเรียนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะฟังก็เริ่มสังเกตตัวเองเหมือนเราก็ต้องแบบคอยสังเกตตัวเองเนาะเพราะว่าเดี๋ยวจะไม่แบบไม่รู้อนาคตอะไรเงี้ยค่ะฟังก็รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่แบบค่อนข้างแบบขี้สงสาร
ค่ะ
เวลาแบบเหมือนเวลาเห็นข่าวหรือเวลาเจอแบบคนที่ไม่สบายอะไรเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าแบบ
ค่ะ
ไม่สงสารอยากช่วยอะไรเงี้ยค่ะฟังก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยถ้าสมมติเราแบบเรียนหมอจริงๆแล้วเราก็จบออกมาแล้วก็แบบสามารถที่จะทำตรงนั้นได้อะไรเงี้ยแล้วก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดี
อืม ได้ครับถ้างั้นพี่ก็ฝากพี่แนนด้วยเนาะถ้าจบมา
<laughs>
ยังอย่าฉันยังไม่ได้ป่วยเป็นอะไร
<laughs>
ดูนี่นะคะ
ครับ
อยากจะบอกนะพี่นันปลื้มอ่ะพี่ปั๊บเพราะว่าพี่บอกเลยว่าคนที่อยากจะเรียนแพทย์เนี่ยอยากจะให้มาจากใจเลยว่าทำไมถึงอยากเรียนแพทย์น้องฟังเนี่ยตอบคำถามได้ดีคือเขาอยากเรียนเพราะเขาอยากช่วยเหลือคน
ครับ
อืม
นะคะคือถ้าคนเป็นหมอแล้วไม่มีความคิดนี้อยู่คือเช่นหวังว่าจะรวย
ครับ อืม
อะไรเงี้ยพี่ว่าก็อย่าเป็นแพทย์เลยนะคะเพราะว่ามันก็นะคะน่าเสียดายวิชาชีพเนาะ
อืม
นะคะซึ่งอันนี้น้องเขาแบบ
อยากช่วยคนคือมีการเขาเรียกว่าอะไรเอาช่วยการช่วยคนเป็นที่ตั้งอะ
ใช่
มากกว่าเอาเงินเป็นที่ตั้งยังไงก็ได้อยู่แล้ว
เพราะต่อไปเนี่ยอาชีพนี้มันก็เงินเยอะเนาะ
ครับ
มันก็จะมีแบบว่าอย่างที่เราเห็นกันคือว่ามันมีข่าวว่าในเรื่องของศีลธรรมเรื่องของอะไรต่างๆแต่ด้วยจิตวิญญาณความเป็นแพทย์เนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยประคองตัวอยู่ได้
อ่า ใช่ อืม ใช่
นะคะ
นะครับทีนี้น้องฟรังก็ทำงานไปด้วยเออแล้วมันจะต้องมีการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะแบบการทำงานเนี่ยมันจะต้องมากระทบกับการเรียนหรือว่า
ใช่ค่ะ
ทำงานแล้วเหนื่อยแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยแบบเราต้องแบ่งเวลามาเรียนด้วยอย่างเงี้ยมีวิธีการที่เตรียมตัวสอบเตรียมตัวอ่านหนังสือยังไงบ้าง
อืมจริงๆก็เริ่มต้นก็คือทั่วไปอะค่ะก็คืออยู่ในห้องก็ตั้งใจเรียนคอยแบบเหมือนเวลาครูเขาสอนอะไรก็แบบคิดตามอะค่ะไม่ใช่แบบนั่ง
ครับ
อืม
ลอยๆใช่แล้วก็แบบค่อยๆคิดตามแล้วก็กลับมาก็ทบทวนบทเรียนอะไรเงี้ยค่ะแต่ด้วยความที่ฟังอาจจะแบบทำงานในที่ตรงนี้ด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็เลยอาจจะแบบ
เออ ครับ
ทำให้ตัวเองอะรู้สึกตลอดเวลาว่าเฮ้ยเวลาไม่พอใช่รู้สึกว่าแบบเวลาไม่พอเลยก็อันนั้นก็เลยอาจจะเป็นแบบส่วนหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าแบบเราปล่อยเวลาไม่ได้อะคือเวลาว่างตอนไหนฟังก็จะแบบ
เราต้องฟิต
อ่านหนังสือช่วงนั้นก็จะแบบค่อยๆอ่านหนังสืออย่างนี้ค่ะ
ครับ
คล้ายๆกับว่าความรับผิดชอบที่คล้ายผู้ใหญ่หรือว่าเกินตัวเด็ก
ครับ
ทั่วๆไปเนี่ยมันทำให้เราตระหนักถึงคุณค่าของความสำคัญของเวลา
อืม
ใช
มากกว่าคน่ในรุ่นเดียวกันนะลูกถูกไหม
ก็อาจจะ
ถ้าเทียบกัน
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็เป็น point ที่ดีเนอะถ้าคุณพ่อคุณแม่อยากให้น้องๆเนี่ยเหมือนกับตระหนักถึงคุณค่าของเวลาก็จริงๆอาจจะต้องมีความท้าทายเพิ่ม
ครับ ใช่
จริงๆก็ไม่จำเป็นก็ได้ค่ะ
ถ้า
<laughs> จับมันไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยรับรองมันจะรู้เลยว่าต้องอ่านหนังสืออย่างเงี้ยไม่ใช่นะ
เออ ใช่อา
ใช่แล้วก็เวลาอ่านอะไรเงี้ยค่ะก็ฟังก็มีเทคนิคในการที่แบบอ่านออกเสียง
ครับ
อ๋
อ่านออกเสียง
อ
อ๋อต้องอยู่คนเดียวด้วยไหม <chuckles> ครับออกเสียง
ใช่ จริงก็ไม่จำเป็นอยู่กับเพื่อนก็อ่านออกเสียงได้
อยู่ในกองถ่ายฮอร์โมนนี่แกแบบแหกปากออกมาเลยเหรอ
ได้เออ ได้
แล้ว
ท่องมาเลยป่ะ
ก็ไม่ต้องดังขนาดนั้นก็แต่ก็แบบให้เราให้ตัวเอง
อ๋อ
งึมงำงึมงำไปอืม
ได้ยินให้ตัวเองได้ยินใช่ค่ะหรือแบบถ้าอยู่บ้านอะไรเงี้ยก็แบบคุยกับตัวเองเล่นบทบาทกับตัวเองแบบเฮ้ย
เล่นกับตัวเอง
จะได้ไม่น่าเบื่ออะไรเงี้ยแบบ
อา
อ่ะข้อนี้ตอบอะไรพอตอบเออเก่งมากเลยคุยอยู่คนเดียว
ครับ ขนาดนั้นเลย <chuckles> เออ
ชีเป็นเด็กที่ไม่ธรรมดาเนาะ
ใช่
เล่นกับตัวเองคุยกับตัวเองตั้งแต่เด็กๆ
คือหาวิธีการที่จะทำให้ตัวเองอะจำเนื้อหาได้
ไม่งั้นแบบบางทีก็อาจจะแบบง่วงนอนไงเราก็แบบ
อืม
แต่อย่างนี้มันตื่นเนาะ
ต้องมีอะไรนิดนึงใช่
อา
ค่ะ
นะครับทีนี้ถามเดี๋ยวถามพี่แนนคือพี่แนนเนี่ยอย่างที่บอกว่า อยู่ในวงการการศึกษาเนี่ยสอนมาแล้ว20 ปี
ไม่ต้องเน้นมากได้ป่ะ
20 ปีเห็นอะไรมาหมดแล้วล่ะในเรื่องของเด็กที่คือผ่านการเรียนรู้มาแล้วว่าคนที่จะประสบความสำเร็จเนี่ยต้องเป็นแบบนี้คนที่จะเรียนแล้วไม่ได้ผลเนี่ยมันจะต้องเป็นแบบนี้พี่แนนเห็นอะไรของเด็กที่ประสบความสำเร็จที่มีจุดร่วมกันบ้าง
ก็ 4G เมื่อกี้นี้นะคะพี่ๆน้องๆลืมไปแล้วใช่ไหมคะ <laughs> อย่าแย่งกันค่ะ G แรกอะไรนะคะพี่ๆน้องๆคะ ตั้งเป้าหมายก่อนเนี่ยน้องฟังเขาค้นพบตัวเองว่าเขาอยากช่วยคนเขาสงสารอยากมันก็ทำให้เขาประสบความสำเร็จใช่ไหมอ่ะ G ที่2อย่าแย่งกันเตรียมพร้อม gear up ใช่ไหมคะก็เหมือนเขาศึกษาว่าการจะเป็นแพทย์เนี่ยต้องสอบอะไรบ้างนะคะแล้ววิชาอะไรที่ต้องเน้นอ่ะ G ที่3รวบรวมข้อมูล gather โอ้ยขอบคุณมากที่ช่วยทำมาหากินนะขอบคุณค่ะนะคะก็ใช้เทคนิคต่างๆนะคะอย่างอันนี้เมื่อกี้การ เล่นกับตัวเองของพี่ฟรังเนี่ยนะคะ
ใช่แต่ละคนก็จะมีเทคนิคต่างกันไป
มัน work นะเออพี่แนนก็อยากจะบอกว่าพี่แนนก็แอบทำแบบนี้เหมือนกันตอนท่องหนังสือ
อุ้ย
พูดแบบพูดเสียงดังๆ บ้างอะไรบ้างเล่นกับตัวเองไปนะ
อ่า
one page อะไรเงี้ยอะไรก็ได้ที่น้องแบบ
ครับ
happy เนาะ
อ่า
แล้วก็สุดท้ายก็คือเรื่องของการ grab
ครับ
นะคะก็คือน้องฟรังก็ฉวยโอกาสทุกอย่าง คือถามว่าจริงๆเนี่ยมันก็คงมีจุดเปลี่ยนบ้างว่า พี่ไม่แน่ใจว่าอย่างตอนนั้นว่า เอ๊ะเราจะตัดสินใจว่าเราจะเลือกเรียนทุ่ม กับ admission อย่างเดียว หรือว่าเราจะแบบว่าคิดว่าท้าทายเราจะอยากจะทำงานในวงการ ให้เต็มที่ด้วย
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
มีช่วงแบบบางทีก็แบบเหมือนแบบเราก็เหนื่อยอะเนาะเราก็แบบรู้สึกว่าเอ๊ะทำสองอย่างมันจะ work หรออะไรเงี้ยค่ะแบบ เอ๊ะทำไมเราไม่ทำอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งให้มันแบบดีที่สุดไปเลยตอนนั้นแบบโอ้ก็เครียดเหมือนกันค่ะแต่ว่าเหมือนตอนนั้นคือเราก็เลือกไปแล้วไงเราก็แบบกลับไปใหม่ไม่ได้แล้วเราก็เลยแบบก็ทำนะตอนนั้นให้มันแบบดีที่สุดก็พออะไรเงี้ยค่ะประมาณนั้น
โอ
แต่ชื่นชมน้องฟังมากเลยนะว่าคือ
้ทำสุดมาก
ไม่ได้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งแต่ทำให้ดีที่สุดทั้งสองอย่างเลย
นี่ไงเขาเรียกว่า grab คือ
แบบ
คว้าโอกาสไว้อะคือโอกาสในวงการบันเทิงมันก็ไม่ได้มีง่ายๆกับทุกคน น้องก็ทำแล้วทำมันให้ดี เล่นบทออยอะอินนะคุณ
อินมากอยากเลยใช่ไหม
อิน ไม่ใช่อย่างนั้น นะคะ หรือว่าแบบคิดดูเด็ดสุดมากเรื่องเรียนอะแพทย์จุฬา
<laughs> ใช่ ถูกต้องสุดยอด
ชีก็ทำได้ไงคือคนที่
ใช่
4G นะคือประสบความสำเร็จ
อ่า ใช่ทีนี้
นะคะจริงๆเลย 4G นะไม่มีทางเกินนี้เลย